สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบชีวิตจริงนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Euro Truck Simulator สอง นะครับ ไอ เกมนี้นะครับจะวิ่งในแถบยุโรปนะคลิปที่แล้ววิ่งในแถบอเมริกานะ โอเค มาเปลี่ยนพื้นที่บ้างนะครับ นี่วันนี้ขับรถเป็นวันโวนะครับ เป็นพ่วงตู้นะนี่ ทั้งหมด ยี่สิบสอง ตันนะ โอเคครับไปกันเลย นะระยะทางทั้งหมด สองร้อยสิบสาม กิโลเมตรนะครับผม โอเค ไปกันเลย สตาร์ทเครื่องครับ
เริ่มต้นนำทาง
อ่า มีเสียง จี พี เอส ด้วยนะ สตาร์ทเครื่องครับ นี่ เสียงอย่างนุ่มอ่ะ ต่างกันมากกับ กับเกม American Truck Simulator โอเคครับ อันนี้ก็เล่นเกียร์แบบสมจริงนะ วันโวก็เป็น เป็นวันโวสิบสองเกียร์นะครับ ไปกันเลย เกียร์หนึ่งของวันโวจะอยู่ตรงเกียร์สามนะครับ
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายนะครับผม สามไฮครับผม บางครั้งอาจจะมีชนบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ไม่ชิน
เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สาม
ทางออกที่สามทางไหนเนี่ย น่าจะตรงนี้มั้ง
ออกจากวงเวียน
โอ้ใช่ด้วย ผมไปเลี้ยวตามเขาไงเมื่อกี้ เดี๋ยว หกไฮอ่ะ ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ เอาวันโว่เหมือนกันเลย เสียงแต่เหมือนรถปกติ โอเคนะครับ แถวนี้วิ่งได้หกสิบเพราะว่าเป็น
เลี้ยวซ้าย
น่าจะน่าจะเป็นเขตชุมชน ค่อยๆเลี้ยวครับ อ่าไป มันมันชอบเป็นเกียร์เอ็นอยู่เลย เดี๋ยวปิดกระจกก่อน โอเค ขับไปชิวๆนะครับ
ชิดขวา
ชิดขวานะ
จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
โอเคครับเตรียมเตรียมเบรกครับผม ข้างหน้านี้ก็จะมีรถดับเพลิงจอดข้างหน้านะครับผมผมรู้เพราะว่าผมเคยขับเส้นทางนี้มาแล้วนะครับ โอ้ โอ้เฮ้ยโอ้โห แทบจะกินฟุตบาทเข้าไปแล้วนะ นี่นะครับ ค่อยๆขับไปครับชิวๆไม่รีบไม่ร้อน
เตรียมเลี้ยวซ้าย
เบรกหน่อยครับเพราะว่ามันต้องเลี้ยวซ้ายครับ ไม่ต้องคิดเกินนะเอาเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
โอ้โหแล้วรถมาสองด้านเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เลี้ยวก่อนนะครับอ๋อ เพราะว่าอยู่มันติดรถข้างหน้า เดี๋ยวรอก่อนนะ โอ้โหโคตรโคตรอันนี้เลยโคตรใกล้เมื่อกี้ เอ้า รถดับเพลิงมาจอดทำไม เดี๋ยวผมต้องหลบให้เขาละ มันจะสุดที่สามนะทุกคน ให้เราขึ้นไฮเลยนะ เขาบอกว่าจะถึงปลายทาง เอ่อหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มเก้านาทีนะครับ ครับใช้ทางออกที่หนึ่งครับ
ออกจากวงเวียน
ตรงนี้ครับ โอเคนะครับ
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
เดี๋ยวล็อกความเร็วเลยแล้วกันนะฮะปึ๊บ โอเค ขับได้ ขับได้หกสิบนะครับ อืมอุโมงค์ด้วยมีอุโมงค์ อันนี้ข้ามประเทศเหรอเนี่ย โอเคครับแถวนี้ขับได้เจ็ดสิบเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาจังหวะล็อกความเร็วก่อนนะ แถวนี้ขับได้แปดสิบเลยนะ โอ้ สวยเหมือนกันนะเนี่ย แปดสิบ ขับไปยาวๆ เหลือร้อยสิบหกกิโลเมตรนะครับ โค้งอุ้ยเหมือนเป็นโค้งหักศอกด้วย โอเคนะครับ ขอกินเอ้ยรถมา หักออกหน่อยนะครับ โอ้ เบรกเบรกเบรก
คุณใช้ความเร็วเกิน
เบรกหน่อยเบรก
กรุณาลดความเร็ว
โอเค
วิ่งตรงต่อไป
โอเคครับ นี่คันหน้าเขาขนรถแทรกเตอร์เลยนะแท็ก เออ เบรก โอเค ไป ล็อกต่อ เหมือนข้างหน้าเป็นโรงงานนะทุกคนว่าไหม ใช่ป่ะ น่าจะใช่นะแต่เขาทำรั้วกั้นไว้เราเลย ดูไม่ได้นะ อุ๊ย สวยเหมือนกัน อุ๊ย เหมือนกำลังขึ้นสะพานนะครับ นี่
วิ่งตรงต่อไป
เฮ้ยข้างหน้า โอ้ย พระอาทิตย์สวยอ่ะ เกมนี้ก็เป็นค่ายเดียวกันกับไอ American Truck Simulator นะครับค่าย เอส ซี เอส Software นะ เกมนี้ก็ออกมานานแล้วนะครับ แต่ก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับ ออกมา สิบสอง ปีแล้วเนี่ยเกมนี้นะครับ อืม
วิ่งตรงต่อไป
ก็ยังแบบภาพสวยเหมือนเดิมนะ เหลือ สามสิบสี่ กิโลเมตรครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ถูกแล้วถูกแล้ว โอเค ค่อยๆโค้งไปนะครับ โอเคนะ มอดผมก็ใส่เกี่ยวกับความสมจริงทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับไอ้แบบไอ้ โกงตังหรืออะไรนะครับ
ตรงต่อไป
ใส่แค่มอดภาพสวยกับไอ้ ฟิสิกส์แค่นั้นพอนะครับ ใส่แค่มอดฟิสิกส์กับภาพสวยนะครับ
คุณใช้ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
เอาล่ะ ขับได้ห้าสิบเลยนะครับเบรกเบรกเบรก
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
เบรกครับเบรก อ่า โอ้ เปลี่ยนเกียร์เป็นโลหน่อยนะฮะ
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
อุ้ย
เตรียมเลี้ยวขวา
อ่าโอเค ข้างหน้าน่าจะ ข้างหน้าเลี้ยวขวานะครับ
เลี้ยวขวา
เบรกครับเบรก โอเค เบรกครับอ่า ไม่ต้องเลี้ยวเนาะ เอา เข้าผิดเกียร์
เตรียมเลี้ยวซ้าย
รู้สึกว่าจะเป็นข้างหน้านี้นะครับ
เลี้ยวซ้าย
นี่นะครับ โอเค เพื่อ
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
จอด อ่า อันดับแรกเราก็ต้องเลือกว่าเราจะถอยจอด หรือเดินหน้าเข้านะครับ อ่า กด enter ครับผม ปึ๊บ อ่ะ เลือก อืม ถอยเข้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอยรถสักครู่ ตอนถอยรถผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ก็ ต้องเข้าใจหน่อยครับ เพราะว่า ยากมาก โอเค เดี๋ยวขออนุญาตถอยรถสักครู่นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เดินหน้านิดนึง ปึ๊บ โอเค เอาเดี๋ยว โอเคครับ ถอดพ่วงกันเลยครับ โอเค ได้ละ ดับเครื่องครับ โอเค Good work โอเคนะฮะ เฮ้ย เราข้าม เราข้ามประเทศเลยเหรอเนี่ย จาก เบิร์นนะไป ไปประเทศฝรั่งเศสเลยนะ โอ้โห โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ครับ ไปก่อนละ บ๊ายบาย